สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับ เอ่อ เกมนะครับ Starlink Battle for Atlas นะครับ ก็จริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับนะถือว่าก็เกินหนึ่งปีแล้ว แต่ว่า อ่า เพิ่งจะมาแกะกล่องนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้คิดจะสนใจอันนี้นะครับ เกม Starlink เนี่ยถือว่าเป็น เป็นเกมที่เป็นความพยายามนะฮะ หรือว่าเป็นแนวทางใหม่ๆนะครับ ของค่าย Ubisoft นะครับ ค่ายยักษ์ใหญ่ ซึ่งในการที่แบบจะฉีกแนวออกไปจากเกมเดิมนะครับ โดยการที่ใช้เกมเนี่ยเล่นร่วมกับของเล่นนะครับเนาะ ก็ถ้าตัวอย่างที่คล้ายๆกันก็อย่างเช่น อ่า ของ Nintendo ก็จะมี Amiibo นะครับ ที่ใช้สแกนเอาไปแล้วก็เอาไปเล่นได้นะครับ หรือว่า อ่า อย่างของอีกแบรนด์อื่นๆก็อาจจะมีบางแบรนด์ที่ทำแบบคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับ เป็นของเล่น นี้เนี่ยของ Ubisoft ก็เลย อ่า ลองทำดูบ้างนะครับ ในชื่อในซีรีส์ของ Starlink เนี่ยนะครับ โดยซีรีส์ของเกมเนี้ยก็เกริ่นคร่าวๆเรื่องของเกี่ยวกับเกมก่อนเนาะ เป็นเกมที่แบบบังคับยานอวกาศนะครับ แล้วก็ไปตามดวงดาวต่างๆนะครับ โดยที่เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะได้อยู่ใน อ่า ยานอวกาศทั้งหมดนะครับ อืม เอ่อ แนวก็จะคล้ายๆกับพวก Star Fox นะครับ แต่ว่า Star Fox เนี่ยผมก็ส่วนตัวไม่เคยเล่นเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ในอวกาศอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าของ Starlink เนี่ยอยู่ในทั้งในอวกาศด้วย แล้วก็ลงบนผิวดาวด้วยนะครับ แต่ว่าอยู่ในเราก็ยังอยู่ในยานนะ เออ ก็ถือว่าเป็นเกมที่อีกหนึ่งเกม Open World นะครับ ของ Ubisoft ที่ถือว่าสนุกนะครับมากเนาะ อืม ซึ่งแบบ Ubisoft ก็ทำแนวเกมนี้ออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอเอามาใส่ใน Starlink นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าด้วยแบบเหตุผลใดๆก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ทำให้แบบยอดขาย Starlink เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะแบบไม่ใช่ ไอ พี เก่าที่แบบติดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้แบบพวกของเนี่ยมันเหลือนะครับ แล้วเหลือก็เลยแบบมีการลดราคาขายกันเยอะนะครับเนาะ แม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยก่อนเนี้ยผมก็ได้มาประมาณห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับเนาะ อืม เออ ก็ถือว่าคุ้มอะสำหรับผมนะ ห้าร้อย ได้ ได้เซ็ตของทั้งหมดเนี่ยที่ว่าเป็นสามารถเป็นจับต้องได้เป็นคอลเลคชันแล้วก็ได้ตัวเกมอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะครับ ชุดนี้เป็น Starter Pack นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยเดิมทีเนี่ยของตัว Starlink เนี่ยมันจะใช้ตัวยานเล่นเนาะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนยานอะไรเงี้ยมันก็จะต้องซื้อแบบของเล่นแยกออกมาเป็นแบบยานแต่ละอันเนี่ยครับแยกออกมา อืม แต่ทีนี้ก็ อ่า ด้วยความที่แบบกระแสมันไม่ค่อยดีเนาะ มันก็เลยปรับรูปแบบนะครับ เป็น เป็นแบบ อ่า ที่ใช้ สามารถใช้แบบ เขาเรียกว่าเป็นออนไลน์นะ เป็นเกมออนไลน์ เป็นเกมแบบดิจิตอลนะครับ คือแบบไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นของอย่างนี้ละ ก็คือซื้อแล้วก็มีมียานมาให้เลยในแพ็คเป็นดิจิตอลอย่างเงี้ยครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่จะแบบคิดเล่น ถ้าเราถ้าหาแบบตัวยานไม่ได้เนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้ แบบออนไลน์เลยนะครับ ในทั้งแบบ Ubisoft Store ทั้ง Steam ก็มีนะครับ ก็ตามสะดวกนะครับ ตามเทศกาลก็ลดราคาเยอะอยู่ นะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ สำหรับในตัวกล่องนะครับ ก็เรามาดูด้านหน้าเนาะ ก็จะเป็น ชื่อเกมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโซนเอเชียก็เลยมีภาษาจีนติดมานะครับ Starter Pack อันนี้เป็นเวอร์ชันของ พี เอส โฟร์ นะครับ เวอร์ชันอื่นก็จะมีของ พี ซี Nintendo Switch ด้วยนะครับ มีของ Switch ด้วย แล้วก็ของ Xbox นะครับ Xbox One นะครับ นี่เป็นด้านล่างนะ ไม่มีอะไร ด้านข้าง เออ เนี้ยก็จะเป็นแบบบอกของข้างในกล่องเนาะ ก็จะมีตัวคนบังคับ คือเราเปลี่ยนคนกัปตันได้นะครับ แล้วก็ยานเนาะ นะครับ แบบยานได้ แล้วก็มีอาวุธ ซึ่งอาวุธเนี่ยมันจะติดได้สองข้างนะครับ แต่ว่ามันมีอาวุธให้สามอัน คือเอาไว้เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบคำบรรยายเกม แล้วก็วิธีเล่นนะว่าประกอบยังไงบ้างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนปืนได้นะครับ ทีนี้เรามาแกะดูข้างในกล่องนะครับ ข้างในกล่องเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวปลอกมันนะครับ หุ้มไว้ชั้นหนึ่ง แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เปิดออกมาเสร็จปุ๊บก็ ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบๆนี่นะครับ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไร ทีนี้เราก็มาเปิดด้านในนะครับ ปึ๊บ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกอย่างนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูของสองอย่างก่อนที่จะแกะตัวพลาสติกออกมานะครับ อันแรกก็คือแผ่นเกม แผ่นเกมเนี่ยก็จะเป็น แบบนี้นะครับ Starlink นี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ ก็เล่นได้ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันสามารถเล่น tag team เชื่อมกันได้ด้วยนะครับ ต้องการฮาร์ดดิสก์ ยี่สิบห้า จิก support ได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเนาะ พี เอส สี่ Pro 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 Enhanced แต่ว่ามัน สี่ เค ไม่ได้ Remote Play Vita นะครับ แล้วก็ใช้ DualShock สี่ ธรรมดาเล่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ อันนี้เนี่ยจะเป็น เป็นโปสเตอร์นะครับ เป็นโปสเตอร์ เดี๋ยวเราจะมาดู อัดใหญ่ๆกันนะนี้ด้านหน้าจะเป็นโปสเตอร์รูปเกมนะครับ Starlink เนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยานแบบต่างๆ ไอ้นี่แหละ ตัวกัปตันเนาะ ตัวนี้เราสามารถซื้อของเล่นแยกอันนี้เวอร์ชันแรกๆเขาจะแบบให้ซื้อของเล่นเพื่อแบบขายของนะ ก็จะเป็นแบบกัปตันตัวต่างๆ ซื้อแยกได้ ยานรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับ ยานแต่ละอันก็ไม่จำเป็นต้องใช้กัปตันคนนั้นๆ ก็คือเปลี่ยนได้ แล้วก็ปืนต่างๆเนาะ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็มี Exclusive ของ Nintendo Switch เนี่ยจะมีอีกกัปตัน Fox นะครับ ที่เป็นจากเกม Star Fox อะมาให้เลือกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูของข้างในกล่องครับ อของข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวยานเนาะ ตัวยานหลักนะครับ อันนี้จะขอออกมาให้ดูนะ เพราะว่า จะให้ดูวัสดุมันนะครับ ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวแพ็ควัสดุเนี่ยทำค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ คือเป็นพลาสติกแหละ แต่ว่าทำแบบค่อนข้างแข็งแรงนะ มันไม่ได้แบบของเล่นราคาถูกทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวคนบังคับเนาะ ตัวคนบังคับ ไม่แกะเลยได้ไหม ก็เป็นตัวคนบังคับก็ใส่ไว้ คือผมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ข้างในยาน แล้วก็ปืนสามอันนะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่ใช้เป็นตัวเหมือนจอยบังคับนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่า คราวนี้นะครับ เรามาดูวิธีประกอบนะครับ ของตัวเจ้า Starlink นี่นะครับเนาะ อุปกรณ์สำคัญเนาะ มันก็สำคัญทุกอันนี่หว่า ก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เป็นหัวใจหลักในการยึดนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่าในแต่ละเวอร์ชันเนี่ย มันจะน่าจะมีแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็มียานเนาะ คน แล้วก็ตัว gadget ปืนนะครับ ก็จะลืม controller เนาะ ตรงนี้เนี่ยจะมีช่องนะครับ ตรงจุดสำคัญของอีตัวนี้เลยเนี่ย อันดับแรกก็คือ ตัวฐานมันนะครับ จะมีตรงนี้ที่เป็นรูเสียบเนี่ย อันนี้เอาไว้ใส่คนนะครับ วิธีใส่ก็ถ้าเป็นคนก็คือประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงด้านล่างแบบนี้ ก็สไลด์เข้าไป อย่างนี้จะติดพอดีนะครับ เป็นฐานบังคับ ก็ดูตรงตรงข้างหลังเนี่ย ว่าเป็นแท่นนี้อยู่ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ประกอบยานนะครับ ยานเนี่ยก็ติดปืนมันเนาะ ปืนเนี่ยมันจะติดได้สองอันนะครับ ก็คือข้างซ้ายข้างขวา ซึ่งอีตัวปืนเนี่ยข้างใต้มันก็จะมีช่องเสียบไป คือมันคอนเน็กถึงกันหมด เนี่ยถ้าเป็นต่อเนี่ย อันนี้คือเป็นวิธีการอ่านนะ ทำให้รู้ว่าตัวจอเนี่ยมันใช้คนอะไรอยู่ ยานอะไรอยู่ ปืนอะไรอยู่เงี้ยนะครับ ต่อสองด้านปุ๊บอย่างนี้เรียบร้อย ทีนี้เอายานประกอบข้างบนก็จะใช้รูตรงนี้นะครับ ประกอบ ก็ครอบเข้าไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็กดลงไปตรงๆนะครับ ขออนุญาตหงายเลยนะ นี่นะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น ตัวฐานติดกันอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวยานเนี่ยนะครับ ประกอบเข้ากับตัวจอยโดยใช้แท่นตรงนี้รูตรงนี้จะเห็นว่าเนี่ยมันมีโค้งอย่างนี้สองอันนะครับ เอาไว้รองรับกับอีตรงเนี้ย โค้งตรงนี้สองอันพอดีนะครับ แล้วก็ตรงรูตรงกลางเนี่ยเป็นรูของสำหรับปุ่ม อ่า PlayStation Button นะครับ ประกอบเข้าไปอย่างเงี้ย ดันเข้าไปตรงๆเลย นะครับ อย่างเงี้ย จะบอกว่าค่อนข้างแน่นหนามากคือประกอบแล้วแกะค่อนข้างยาก เสร็จก็จะเป็นประกอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ใช้วิธีต่อสายเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบจอยแบบสมบูรณ์นะครับ ก็เท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็หามาลองเล่นดูแต่ตัว Game เนี่ย คือพูดถึงตัว Game อีกรอบนะ เพราะว่า Game มันสนุกจริงนะครับ ก็ ส่วนตัวแล้วเนี่ย ตอนแรกผมซื้อของเวอร์ชัน พี ซี นะครับ และทีนี้รู้สึกว่ามัน Game มันดีอะนะครับ ก็เลย จะอยากจะเก็บอีตัว figure ตัวนี้ก็เลยซื้อมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คงจะเล่นของ พี ซี เป็นหลักนะครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ